สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำข้อสอบ NT ด้านการคำนวณ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ โจทย์วันนี้เป็นของปี 55 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ กบวกขบวกในวงเล็บคลบงอ เท่ากับ 18 ค่าของก ข ค และงอ ในข้อใดที่ทำให้ประโยคเป็นจริงก็คือกระทำกันแล้วได้ 18 นั่นเองนะคะ มาดูตัวเลือกนะคะ ข้อ 1 2 3 4 นะคะ เช่นเคยนะคะ ครูจะขึ้นเวลาไว้ให้ข้างบนนี้นะคะ เราก็มาดูนะคะจำได้ไหมคะลำดับการคำนวณเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คอลบงอก่อนเลยนะคะ ขอปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คอเท่ากับ 9 งอเท่ากับ 7 นะคะ 9 ลบ 7 เท่ากับ 2 นะคะ 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 5 เท่ากับ 10 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คอลบงอก็คือ 5 ลบ 3 นะคะ ได้ 2 ใช่ไหมคะ 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 9 ได้ 18 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คอลบงอ 7 ลบ 3 เหลือ 4 นะคะ 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 9 ได้ 16 นะคะ บวกทันคนแก่ไหมคะ ข้อที่ 4 ค่ะ คอลบงอเช่นเคยนะคะ 9 ลบ 5 เหลือ 4 นะคะ 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ ความยากอยู่ที่บวกลบให้แม่นเท่านั้นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปค่ะ